สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะ ก็จะมีหลากหลายสูตรนะฮะที่จะมาให้ดูกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะ เราจะเอาชุด สองตัวนะฮะสี่ชุดบนล่าง เป็นสูตรต่องวดนะฮะ เป็นสูตรต้นฉบับจากช่องส่องหวยที่คิดมานะฮะจริงๆแล้วสูตรนี้ ก็เคยเอามาลงเอาไว้นะฮะแต่ว่า มันหลุดไปนะครับ มันมีบางตัวนะครับที่มันยังเข้าอยู่นะฮะเราก็จะคง ไอตัวที่มันยังเข้าไว้เนี่ยนะฮะ เดินต่อไป แล้วก็จะปรับไอตัวที่มันไม่ถูกนะฮะให้มันถูกให้มันตรง ก็สูตรนี้แหละครับที่จะมาดูกันนะฮะ เป็นสูตร2ตัวนะครับแต่ว่าเป็น4หางด้วยกันนะลองไปดูกันที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับสำหรับ ชุดนี้นะฮะเป็นชุด2ตัวนะครับ2ตัว2ตัว4ชุดนะฮะ เป็นบน แล้วก็ล่างนะฮะ สูตร อันนี้เรียกว่าสูตรต่องวดนะฮะ ก็คือ งวด ต่องวดเลยนะฮะ มันจะมีสูตรช่องส่องหวยแล้วก็จะมีสูตรต่องวดสูตรข้ามงวดนะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลช่องครับ ข้อมูลของสูตรนะฮะ ข้อมูลสูตรครับ ผมเรียกไปหน่อยนะครับอันนี้เป็นต้นฉบับนะฮะ ต้นฉบับครับที่ช่องส่องหวย คิดค้นขึ้นมานะฮะ จากสูตรของช่องส่องหวยเองนะฮะ แล้วก็เอามาปรับใช้กันนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักสิบฮะ หลักสิบเราจะใช้สีเขียวนะฮะ ข้อมูลหลักสิบ ก็จะใช้ข้อมูลหลักแสน นะฮะ หลักแสนบวกหลักพัน หลักแสนบวกหลักพัน แล้วก็บวกนะฮะ10ล่าง แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างนะฮะ10ล่างหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วยคงที่1นะ ข้อมูลของหลัก10นะฮะ เดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยฮะ ข้อมูลหลักหน่วย เราจะใช้ นะฮะหลัก10ล่างนะฮะ10ล่าง บวกกับ หน่วยล่าง บวกกับหลักหน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย10 3ตัวหน้า ครั้งที่1แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วย ของ3ตัวหน้า ครั้งที่1นะฮะ แล้วก็คงที่ ด้วย1นะฮะ นี่ฮะ ก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ไป คำนวณกันเลยครับแต่ก่อนที่จะคำนวณนะฮะก็ต้องหาข้อมูลมาก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาข้อมูล สำหรับการออกรางวัล ของหลายๆงวดมานะฮะ จะเริ่มนะครับจากวันที่16เดือน7เลยนะฮะ16เดือน7เลขรางวัลที่1ของงวดวันที่16เดือน7ก็คือ2 4 5 3 2 4 2ตัวนะครับก็อยู่ที่2 6นะ2ตัวล่างนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็คือ9 9 5สำหรับงวดที่16นะก็งวดที่1นะครับ1เดือน8รางวัลที่1 8 1 1 8 5 2นะ แล้วก็50นะเลขล่างครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 5 2 5มาต่อที่ งวดประจำวันที่16นะ16เดือน8 9 9 4 8 6 5นะฮะ เลขท้าย2ตัวล่างอยู่ที่63 3ตัวหน้า ครั้งที่1 602ต่อที่งวดวันที่1เดือน9ครับ1เดือน9เลขที่ออกก็คือ5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัวอยู่ที่3 1นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1กับ1 3แล้วก็1นะฮะ ต่อกับ งวดประจำวันที่16เดือน9รางวัลที่1 0 7 4 6 4 6เลขท้าย2ตัวอยู่ที่5 8นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็7 4 0นะ งวดประจำวันที่1เดือน10ครับงวดที่ผ่านมาเลย8 7 6 9 7 8 2ตัวท้ายครับก็อยู่ที่7 7 3ตัวหน้าครั้งที่1 8 4 3ได้ครบแล้วเดี๋ยวมาเริ่มคำนวณกันเลยครับ ได้ข้อมูลครบแล้วเดี๋ยวมาดูข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยนะครับ ได้ข้อมูลหลักสิบนะฮะเราเริ่มหาจากหลักสิบก่อนเลยนะฮะ ข้อมูล หลักสิบ มันก็จะอยู่ที่สีเขียวนะฮะ จากข้อมูลบอกว่าแสนบวกกับพันบวกกับสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยคงที่ที่1นะฮะ ก็คือหลักแสนครับ หลักแสน และก็หลัก พัน และก็หลัก สิบล่างหน่วยล่างครับสี่ตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็จะมาคำนวณกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลหลัก10นะฮะ2บวกกับ5ได้7ครับ7บวกกับ2ได้9 9บวกกับ6ได้15ครับ วางที่5เลยครับตัวหลังตัวเดียวนะฮะแล้วก็ต่อไปอีก1แต้มนะครับเป็น ตามสูตรนะครับเป็นเลขคงที่นะครับ5บวกกับ1ก็ได้6นะครับก็วางที่6นะครับ นี่นะฮะ วางที่6ก็ลองไปเทียบดูได้นะฮะว่า ตัวนี้ จากสูตรนี้มันเป็นทั้งล่างทั้งบนนะครับทั้งล่างทั้งบนนี่ก็คือ5กับ6นี่นะฮะมันก็จะมี5นี่นะฮะ มันก็จะเข้าที่5นี่นะฮะ5กับ6นะครับจะเข้าที่5นะครับไปดูงวดต่อไปเลยครับ งวดประจำวันที่1เดือน8หาของ16เดือน8นะครับหลัก แสนหลักพัน10ล่างหน่วยล่าง ชุดนี้ คำนวณนะครับ วางที่หลัก10นะฮะ8บวกกับ1ได้9ครับ9บวกกับ5ได้14 14บวกกับ0ได้14ครับ วางที่4เลยครับ วางที่4บวกต่ออีก1แต้มนะฮะตามสูตรนะครับ ก็เลขของที่นะฮะ มันก็จะเป็น5ครับชุดนี้ได้4กับ5นะฮะ ก็ลองไปเทียบดูครับนี่ฮะ4กับ5มันเป็นตัวไหนฮะอ๋อมันจะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะเป็น5นะฮะเข้าที่หลักหน่วยแต่ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าเข้ามา ได้แบบนี้มันจะออกตัวไหนนะฮะมาดูตัวนี้ครับ ไปคำนวณต่อครับหลักแสนกับหลักพันหลักหน่วยกับ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยครับล่างนะฮะ หลักสิบครับเราหาหลักสิบกันไปก่อนนะฮะ9บวกกับ4ได้13ครับ13บวกกับ6ได้19ครับ19บวกกับ3ได้22ครับ22ก็บวกกันที่ วางกันที่2ตัวหลังตัวเดียวนะฮะแล้วก็เพิ่มอีก1แต้มนะฮะ เป็น2กับ3ครับชุดนี้นะฮะ บวก1ตามสูตรนะฮะ ชุดนี้ก็ลองไปเทียบดูได้ครับ นะฮะ ทำเสร็จแล้วก็ลองเทียบดูได้นะฮะ2กับ3ฮะมันจะมาที่หลัก10ใช่ไหมฮะนี่นะฮะมันก็จะเป็นหลักหน่วยล่างไอ้หลัก10ล่างนี่ฮะ คำนวณต่อครับงวดประจำวันที่1เดือน9ฮะไปหา16เดือน9ใช่ไหมครับก็หลัก แสนบวกหลักพัน10บน หน่วยล่าง วางที่ หลัก10นะฮะชุดนี้นะครับก็เป็นวิธีการคำนวณนะฮะ5บวกกับ6 5บวกกับ6นะครับก็จะ11นะฮะ11บวกกับ1 11บวกกับ4กับ3นะครับได้14 14บวกกับ1ได้15ครับ15วางที่5เลยครับ วางที่5แล้วก็บวกอีก1แต้มนะครับเป็น6นะฮะตามสูตรครับได้5กับ6นะฮะชุดนี้นะครับ หาต่อไปครับงวดประจำวันที่16เดือน9นะฮะ ก็จะหางวดวันที่1เดือน10เลยนะฮะ ก็คือหลักแสนบวกกับหลักพันหลักสิบล่างหน่วยล่างครับ ชุดนี้ ก็วางกันที่หลัก10นะฮะ ก็เป็น0บวก4ได้4ครับ4บวก5ได้9ครับ9บวกกับ8ได้17วางที่7เลยครับ และต่ออีก1แต้มนะครับ บวกตามสูตรนะครับก็จะเป็น7กับ8ครับชุดนี้นะฮะ7กับ8นะฮะเราไปเทียบดูก็จะได้นี้นะฮะ เป็นหลัก10นะครับนี่ฮะ7ทั้ง2ตัวเลยครับ มันจะเข้าทั้งคู่เลยนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ เดี๋ยวมาต่อครับหางวดประจำวันที่ อันนี้น่าจะเป็นวันที่16เดือน10นะฮะ16เดือน10ครับ เราจะหางวดประจำวันที่16เดือน10แล้วก็จะใช้ข้อมูลวันที่1เดือน10นี่นะฮะก็คือ หลัก แสนบวกหลักพันบวกหลัก10 10ล่างนะครับแล้วก็หน่วยล่างนะฮะ สี่หลักนี้บวกกันเป็นหลัก10ครับ8บวกกับ6นะฮะ ได้14ครับ14บวกกับ7ได้21 21บวกกับ7ได้28ครับ วางที่8เลยครับ บวกอีก1แต้มครับ ตามสูตรเป็น9ครับชุดนี้ได้8กับ9นี่นะฮะ จะมาล่างหรือมาบน8กับ9หาหลัก10ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลหลักหน่วยกันครับ ข้อมูลหลักหน่วยนะฮะ เอาไปเต็มจอเลยนะฮะ เห็นชัดๆฮะ หลักหน่วยนะครับข้อมูลหลักหน่วยนี้ ก็จะเป็น10ล่างบวกหน่วยล่างนะฮะ แล้วก็10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกคงที่1นะครับ วิธีการคำนวณนะครับ10ล่างครับ10ล่าง หน่วยล่างนะฮะแล้วก็10 3ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้ วางเป็นที่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยนะครับลองมาคำนวณกันดูนะฮะชุดนี้นะครับเป็น2บวกกับ6ได้8ครับ8บวกกับ9ได้17ครับ17บวกกับ5ได้22ครับแล้วก็วางที่2ตัวหลังตัวเดียวนะครับแล้วก็บวกไป1แต้มนะครับก็เป็น3นะฮะ มันจะได้2กับ3ตัวนี้ เป็นหลัก10นะฮะเราไปหลักหน่วยนะครับเราไปเทียบดูนะฮะนี่นะฮะมันจะได้ ลงที่ตรงนี้นะฮะเป็นหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวลองไปจับคู่กันดูนะฮะชุดนี้ มาตัวไหนครับ มันครบแล้วเราก็จับคู่เลยครับ เป็น52ครับ52กับ53 52 53นะครับ แล้วก็เป็น62กับ63นะฮะ62แล้วก็63ไปดูผลรางวัลนะครับผลที่ออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน8นะครับ1เดือน8ในเลขมันที่ออกนะ3สุดท้ายนะครับ8 5 2 5 0ครับมันจะเข้าที่52ตัวนี้ครับ ชุดนี้เข้าบนครับ เข้าเลขบนนะฮะงวดแรกนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูต่อครับ งวดประจำวันที่1เดือน8นะฮะ ไปหางวดประจำวันที่16เดือน8ครับ ข้อมูลของ1เดือน8นี่ก็ตัวนี้เลยฮะ10ล่าง หน่วยล่างบวกกับ13ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับ4หลักนี้ บวกกันได้ข้อมูลของหลักหน่วยนะฮะ ข้อมูลหลักหน่วยครับบวกกันครับ5บวกกับ0ได้5ครับแล้วก็บวกกับ2ได้7ครับ7บวกกับ5ได้12ครับ วางที่2ครับ แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มนะครับตามสูตรนะฮะก็จะเป็น3นะครับ บวกเลขคงที่นะฮะ เป็น2กับ3ครับชุดนี้นะฮะ จับคู่เลยครับ ชุดนี้จับคู่กัน ได้ครบแล้วหน่วยกับ10มันก็จะเป็น4 2นะ แล้วก็4 3 5 2แล้วก็5 3ลองไปดูครับผลมันออกยังไงบ้างครับชุดนี้ งวดประจำวันที่16เดือน8นะฮะ16เดือน8ในเลขที่ออก8 6 5 6 3ครับ ไปดูผล หลุดครับ ชุดนี้หลุดครับ มันก็มีเข้ามีหลุดนะฮะธรรมดานะฮะแต่สูตรนี้ มาดูต่อไปครับว่า มันจะเข้าตัวไหนฮะ งวดประจำวันที่16เดือน8นะครับ หลัก10ล่างหน่วยล่าง13ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1หาหลักหน่วยของชุดนี้นะครับ หลักหน่วยนะฮะ ก็จะเป็น6บวกกับ3ได้9ครับ9บวกกับ0ก็ได้0นะฮะ ได้9นะครับ9บวกกับ0ได้9แล้วก็บวกกับ2ได้11นะฮะ11แล้วก็วางที่1เลยครับวางที่1แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มนะครับตามสูตรนะฮะก็จะเป็น2นะครับ ครบแล้วชุดนี้ จับคู่กันครับ ก็จะเป็น2 1 2 1 2 2แล้วก็3 1แล้วก็3 2ครับ ชุดนี้ได้อย่างนี้ เรามาดูผลนะครับผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน9นะฮะ1เดือน9ในเลข รางวัลที่1ฮะ3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็คือ356 2ตัวท้ายอยู่ที่31มันเข้าที่31ตัวนี้ฮะ ล่างครับ ก็ ใน3งวดนี้หลุดไปงวดหนึ่งนะฮะแต่งวดนี้เข้าครับเข้าล่างนะฮะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ งวดประจำวันที่1เดือน9นะฮะหา16เดือน9นะครับ หางวดประจำวันที่16เดือน9นะครับก็ จะใช้เลขหลัก10หลักหน่วยล่างนะฮะแล้วก็10 3ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้คำนวณครับคำนวณเสร็จแล้วก็วางที่หลักหน่วยนะฮะ ก็จะเป็น3บวกกับ1ได้4ครับ4บวกกับ3ได้7นะ7บวกกับ1ได้8ครับวางที่8เลยครับ8แล้วก็เพิ่มต่ออีก1แต้มนะครับ เป็น9ครับ8กับ9นะชุดนี้นะฮะ จับคู่เลยครับ ครบแล้วหน่วยกับ10นะก็จะเป็น58นะฮะจับคู่กับเป็น58ครับ59ครับ58 59นะฮะ แล้วก็เป็น68แล้วก็69ไปดูผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่16เดือน9ครับ16เดือน9เลขท้าย3ตัวนะครับก็จะเป็น6 4 6 2ตัวท้ายอยู่ที่58มันเข้าที่58ตัวนี้ฮะ ล่างครับ ล่างติดกัน2งวดแล้วนะฮะมาดูต่อครับ สำหรับงวดประจำวันที่16เดือน9หางวดประจำวันที่1เดือน10ครับ ข้อมูลวันที่16เดือน9ก็คือหลัก10แล้วก็หลักหน่วย ล่างนะฮะ หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้ บวกกันเสร็จแล้วก็จะได้หลักหน่วยนะฮะ5บวกกับ8นะครับได้13นะครับ13บวกกับ4ได้17นะครับ17บวกกับ0ก็ได้17นะฮะแล้วก็วางที่7เลยครับ ต่ออีก1แต้มครับเป็น8นะฮะ บวกต่อตามสูตรนะครับบวกคงที่นะฮะ จับคู่เลยครับชุดนี้หาครบแล้วเราก็จับคู่กันนะฮะ7 7ครับ7 7แล้วก็78นะครับ7 7 7 8นะครับแล้วก็8 7แล้วก็88ครับ มาดูผล การออกรางวัลงวดประจำวันที่1เดือน10ครับ 1 เดือน 10นะครับเลขที่ออกนะครับ3ตัวท้ายอยู่ที่978 77ครับ มาดูตัวนี้77นะครับ 77นี้เลขล่างครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ78ครับ78เลขบนฮะเห็นไหมสูตรนี้เข้าทั้งคู่เลยนะฮะ บนครับนะฮะเข้าล่างบนเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะงวดที่ผ่านมาแต่ว่าไอ้ตรงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาไม่ใช่เลขนี้นะครับ ก็จะแม่นหลังหวยออกนี่แหละครับก็คือปรับสูตรมาให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะ เพื่อหวังผลของงวดประจำวันที่16เดือน10นะเราจำเป็นจะต้องทำให้ตัวนี้มันตรงก่อนนะฮะคืองวดนี้นะฮะงวด1เดือน10นี่นะฮะ ให้ตรงเพื่อหวังผลวันที่16เดือน10ครับ คงเข้าใจนะฮะ สำหรับการคำนวณสูตรนะถ้าเราไม่ทำตรงนี้ให้ตรงก่อนเนี่ยงวดหน้า เราจะมองไม่เห็นเลยนะมืดมนเลยนะครับว่าจะไปทางทิศไหนนะครับแต่อันนี้เราก็แค่หาแนวทาง ให้มันมีโอกาสที่จะได้ลุ้นนี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูต่อครับงวดประจำวันที่16เดือน10ครับงวดนี้ที่เราต้องการ ก็คือหลัก10ล่าง หน่วยล่าง13ตัวหน้าครั้งที่1หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับนะฮะ ตัวนี้เรามาวางที่หลักหน่วยครับ เราหาดูครับชุดหลักหน่วยชุดนี้นะครับ7บวก7ได้14ครับ14บวกกับ4ได้18ครับ18บวกกับ1ได้21ครับวางที่1เลยครับ แล้วก็บวกต่ออีก1แต้มตามสูตรครับเป็น2ครับ1กับ2ครับ เสร็จแล้วเรามาจับคู่ชุดนี้ครับ จับคู่ชุดนี้ก็เป็น81แล้วก็82ครับ91แล้วก็92ครับ นี่ครับ งวดประจำวันที่16เดือน10ครับ ว่าจะมาตามนี้ไหมจะมาล่างหรือมาบนหรือจะมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนงวดที่ผ่านมานะฮะ ลองดูนะครับสูตรนี้นะครับเป็น หาได้นะครับ81 82 91 92 4หลักด้วยกันไอ้4ชุดด้วยกันนะครับ4ชุดนะฮะเป็นงวดประจำวันที่16ตุลานะครับ68ช่องส่องหวยจัดให้ครับ ดูแล้วเป็นไงกันบ้างนะฮะ ชอบหรือไม่ชอบฮะ สำหรับเลข4ชุดตัวนี้นะฮะเลข4ตัวนี้นะฮะ มันก็มีโอกาส เข้าได้ทั้งนั้นเลยฮะสำหรับตัวเลขนะฮะ แต่ว่า จะเข้าล่างเข้าบนก็ลองมาพิจารณากันดูนะฮะ ลองเทียบดูกับวิดีโอที่ผ่านมานะฮะตัวที่เข้าชนกันมันจะมี8กับ9นะที่มันชนกันอยู่นะฮะ แต่ว่าตัว1กับ2นี่ก็ มันก็หลุดออกไปไม่แน่นะมันอาจจะมาบนก็ได้นะฮะ สำหรับ 2-3 วิดีโอที่ทำมาเนี่ยมันจะเป็นเลขล่าง นะฮะ เลขบนแล้วก็ยังไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมีชุด3ตัวเนี่ยนะฮะ แต่ชุด3ตัวมันก็เข้าหลักสูงเหมือนกันนะฮะ มาดูนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูชุดเต็มๆกันเลยนะครับ เราไปพิจารณากันดูนะครับนะฮะชอบก็ลองตามดูลองเสี่ยงกันดูนะ มี4ชุดด้วยกันนี่นะฮะหรือว่าไปเทียบกับข้อมูล อื่นๆดูนะฮะ ว่าจะพอมีโอกาสตัดสินใจเสี่ยงได้ไหม อยู่ที่ท่านแล้วนะครับนะฮะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงชอบหรือไม่ชอบนี่นะฮะ เพราะว่าการตัดสินใจใดๆขึ้นอยู่ที่ท่านนะฮะ สำหรับช่องส่องหวยก็ทำหน้าที่แค่ เป็นหาตัวเลขมาคำนวณให้ดูนะครับเพื่อที่จะ เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะฮะเป็นแนวทาง ให้ท่านได้พิจารณากันนะฮะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับและก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ